สวัสดีค่ะนะคะ มาพบกับช่องยายดาคนบ้านๆนะคะ วันนี้ยายดานะคะ จะพาทำไส้ขนมเบื้องหน้ามะพร้าวฝอยทองนะคะ สิบ บาทนะคะ อัพมูลค่าของเรานะคะ เพิ่มราคานะคะ มาดูกันค่ะว่าทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเตรียมครีมนะคะ ขนมเบื้องนะคะ ผสมกับมะพร้าวไว้เลยนะคะ ครีมนะคะยายดาเคยลงไว้ให้แล้วนะคะ วิธีการทำนะคะ เลื่อนดูได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ใหม่ๆนะคะ เลื่อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะ เราจะนำครีมมาผสมกับมะพร้าวนะคะ ครีมเราต้องใช้น้อยกว่ามะพร้าวนะคะ ส่วนมะพร้าวที่ใช้จะเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ที่ใช้มะพร้าวทึนทึกเพราะอะไรนะคะ คือมะพร้าวทึนทึกนี้เวลาเราลงไส้แล้วนะคะ มะพร้าวของเรานะคะ ถ้าเป็นเนื้อทึนทึกเขาจะฟูนะคะ ไม่ยุบตัวนะ เวลาเราทำเสร็จแล้วค่ะ ไส้ของเราก็จะฟูนะคะ เหมือนแบบได้เยอะมากๆนะคะ เวลาเราทำขายนะคะ ลูกค้าเขาก็จะชอบนะคะ ถ้าไส้เราไม่ยุบนะคะ มันก็จะทำให้ขนมเราเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เหมือนชิ้นใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะผสมก็เสร็จประมาณนี้นะคะ เราจะไปผสมที่หน้างานก็ได้นะคะ คือทำให้หมดวันต่อวันนะคะ เพราะว่ามะพร้าวนะคะ เขาจะได้ไม่เสียนะ เราก็จะตักครีมออกมาส่วนหนึ่ง แล้วก็ผสมนะคะ มะพร้าวของเรานะคะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จประมาณนี้ ไปดูวิธีการทำนะคะ เราจะตั้งเตานะคะ พอเตาร้อนได้ที่เราก็จะลงแป้งเลยนะคะ วนแป้งนี้เราก็จะวนให้เป็นชิ้นใหญ่เลยนะคะ เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มเป็นแผ่นละสิบบาทนะคะ วนไปจนเต็มกระทะของเราเลยนะคะ กะปริมาณเอานะคะว่าพื้นที่ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เวลาในการซื้อวัตถุดิบมาทำนะคะ เราก็กะปริมาณเราเลยนะคะ ว่าจะวนแผ่นประมาณไหนนะคะ ให้สมกับราคานะคะ ที่จะขายนะคะ แผ่นละสิบบาทนะคะ พอวนเต็มแล้วนะคะ เราก็จะรอให้แป้งสุกนิดนึงนะคะ แป้งสุกก็ออกจะประมาณแบบสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ แป้งของเรานะคะ สังเกตนะคะ ไฟเราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ พอแป้งเรานะคะเนี่ยเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะลงไส้เลยนะคะ ไส้มะพร้าวเรานะคะ เราก็จะตักนะคะ ให้ครบทุกแผ่นเลยนะคะ ให้พูนๆเลยนะคะ ให้สมกับสิบบาทนะคะ สมราคาสิบบาทนะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นมะพร้าวทึนทึกเขาก็จะฟูตัวนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากใช้มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวอ่อนได้ไหม มันก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื้อเขามันจะไม่ฟูนะคะ พอผสมกับครีมและเนื้อเขาก็จะยุบตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ไส้ของเรามันก็จะฟูนะคะ ถ้าผสมกับครีมนะคะ แต่ว่ารสชาติก็อร่อยนะคะ อร่อยเหมือนกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ ครบทุกแผ่นแล้วเราก็จะลงไส้ฝอยทองนะคะ ลูกค้าก็จะชอบนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ อ่า บางคนเขาชอบแผ่นใหญ่ เขาก็จะซื้อแผ่นใหญ่ไปเลย แล้วก็จะอัพราคาของเรานะคะ เพิ่มมูลค่าสินค้าของเราได้ด้วยนะคะ ที่ร้านนะ พอสิบบาท สิบบาทแบบนี้ก็คือก็จะเห็นเงินไวนะคะ อ่านะคะ เนี่ย เราก็จะใส่ไส้ฝอยทองลงไปเลยนะคะ ให้ครบทุกแผ่นนะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อให้ขนมเขาเซตตัวแป้งเราสุกแล้วเรียบร้อย เราก็จะพับขนมนะคะ นี่เลยนะคะ ขั้นตอนการพับนะคะ นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ไส้ขนมนะ ไส้มะพร้าวฝอยทองนะคะ มะพร้าวแน่นๆเลยนะคะ มะพร้าวพูนๆเลยนะคะ มาดูขั้นตอนการพับขนมนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะหักนะคะ ตรงกลาง หรือใครจะไม่พับตรงกลางก็ได้นะคะ คือก็แค่เขาเอามาประกบกันเฉยๆก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ คือไส้มันจะเยอะนะคะ แล้วก็จะเอาเรียงไว้นะคะ เพื่อให้เขาเซตตัวเย็นนะคะ แล้วก็ขายได้เลยนะคะ แพ็กเกจแล้วแต่เราเลยนะคะ จะใส่กล่องหรือจะใส่เป็นถุงก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าใครจะมีเทคนิคหรือ อ่า การจะใส่แบบไหนนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้านะคะ เข้าร้านนะคะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ เพื่อเพื่อเพิ่มยอดขายของตัวเองที่ร้านนะคะ ยังไงนะคะยายดานะคะฝาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ และกดติดตามให้ยายดานะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะยายดาขอฝาก ให้ ใครที่กำลังมองหาอาชีพนะคะ ลองเอาไปทดลองทำนะคะ และขอบคุณมากๆนะคะ ในการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ